เราไปที่รายการโลก IT กันก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้รายการโลก IT เนี่ยเขามีข่าวน่าสนใจเยอะแยะเลยนะฮะ เราไปชมกันเลย สวัสดีครับผู้ชมครับมาสู่รายการโลก IT นะฮะในวันจันทร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะฮะอ่ะซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะเราเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังมีข่าวที่น่าสนใจมาอัปเดตคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะฮะทั้งเรื่องของ Social Banking หน้าใหม่นะฮะที่มีผู้ใช้งานเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะภายในเวลาอันสั้นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้กันแต่ก่อนอื่นฮะไปที่เรื่องนี้ก่อนเลยนะฮะ Adobe นะฮะจะหยุดทำงาน Adobe Flash นะฮะจะหยุดทำงานในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือว่าก็คือเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้เองนะฮะโดย Adobe เนี่ยเริ่มที่จะปล่อยเอ่อแจ้งเตือนนะถอนการติดตั้ง Adobe Flash บน Windows สิบ นะฮะ เพราะว่าหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะก็คือก็ในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันหลังมาแล้วนะฮะ Adobe เนี่ยจะหยุดสนับสนุน Flash อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะจากที่บอยอัปเดตไปล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะ โดยในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ ทั้ง Adobe Flash Player และปลั๊กอินต่างๆนะฮะ จะหยุดทำงานและไม่สามารถเล่นคอนเทนต์ Flash ได้อีกต่อไป นะฮะ ทาง Adobe เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนผ่านเอ่อมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเส้นตายนะฮะบน Windows สิบ ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะพร้อมบอกให้ผู้ใช้เนี่ยถอนการติดตั้ง Adobe Flash เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะฮะแต่ยังติดตั้งไว้ในเครื่องเนี่ยอาจจะกลายเป็นช่องโหว่ให้คอมพิวเตอร์ถูกเจาะจากระยะไกลได้นะฮะ เรามาดูกันที่ข่าวของ Google กันบ้างนี่ฮะที่ที่เขาเนี่ยได้มีการปรับนโยบายเก็บข้อมูลนะฮะโดยที่ Google เนี่ยประกาศปรับเปลี่ยนนโยบายนะฮะโดยที่ให้ผู้ใช้เนี่ยนะฮะ ผู้ใช้บัญชีนะไม่มีการเคลื่อนไหวนะฮะสองปี ก็จะมีการลบข้อมูลที่เก็บเอาไว้ออกไปนะฮะ โดยนโยบายนี้นะจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะฮะ ทาง Google เนี่ยนะประกาศนโยบายใหม่นี้นะผ่านผ่านหน้าเว็บ Help Center ของเขานะฮะที่อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บการเก็บข้อมูลนะฮะของบริการต่างๆนะฮะนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน สอง ปีนะฮะ Google เนี่ยจะทำการลบข้อมูลที่เก็บไว้ใน Google Drive เอ่ย Google Docs Google Sheets Google Slides นะฮะ Gmail Photos ทั้งหมดเลยนะฮะ โดยจะเริ่มบังคับใช้นะฮะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะฮะ โดยที่เขาเนี่ยให้คำอธิบายไว้ว่าถ้าผู้ใช้ที่ไม่อยากลบนะก็จะต้องเข้ามาล็อกอินนะฮะใช้งานผ่านแอปหรือว่าเบราว์เซอร์นะเพื่อให้บัญชีเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะฮะนอกจากนี้นะฮะก่อนหมดเวลา สาม เดือนเนี่ยมีการจะมีการส่งแจ้งเตือนไปยังแอปหรือและอีเมลที่ลงทะเบียนเอาไว้นะฮะเพื่อให้เราเนี่ยเข้ามาล็อกอินก่อนที่ข้อมูลเราจะถูกลบนั่นเองนะฮะแต่ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งาน Google เวลาเอ่อ Google Photos นะเป็นเวลา สอง ปีเนี่ยแต่ยังใช้ Gmail เป็นประจำเลยนะฮะเคสนี้เนี่ยเฉพาะรูปและวิดีโอที่อยู่ใน Google Photos นะฮะจะถูกลบนะฮะแต่ข้อมูลใน Gmail เนี่ยจะยังอยู่เหมือนเดิมเนื่องจากว่าเราเนี่ยยังมีการใช้ Gmail อยู่ยังเป็นอ่ายังต่อเนื่องนะฮะ ส่วนการเปลี่ยนครั้งนี้นะจะมีข้อยกเว้นนะสำหรับบุคคลที่ใช้ Google One ที่เสียบริการรายเดือนนะฮะ ก็จะได้รับข้อยกเว้นนี้ตรงตรงนี้ไปเนาะ แล้วก็รวมถึง Google Workspace นะ G Suite for Education แล้วก็ G Suite นะสำหรับองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะฮะ อ่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ารายการโลก IT นะฮะกลับมาดูกันที่ Social Banking ที่มียอดผู้ใช้งานสูงภายในเวลาอันสั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสูงสุดเนี่ยกี่คนนะฮะ แล้วก็ภายในระยะเวลากี่เดือน แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงหน้า ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ สนับสนุนรายการโดย เปิดตัว Mac M วัน มาพร้อมการทำงานที่เร็วขึ้น แบตอึดขึ้น เปิดตัว AirPodsMax หูฟังแบบครอบหูราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท Microsoft Office รองรับการทำงานบนชิป Apple M วัน แล้ว Twitter เปิดตัว Fleets ขาย ไอ จี Story iPadPro จอ Mini แอล อี ดี สิบสองจุดเก้า นิ้วอาจเปิดตัวไตรมาสแรกปีนี้ iPhone สิบสอง ขึ้นแท่นสมาร์ทโฟน ห้าจี ขายดีที่สุดในโลก KFC เปิดตัวเครื่องเล่นเกมพร้อมเตาอุ่นไก่ในตัว KFC ขายไก่ทอดผ่านรถไร้คนขับ กลับมาสู่ที่สองของรายการโลก IT นะฮะ เรามาดูกันที่บริการ Social Banking หน้าใหม่กันนะฮะ นั่นก็คือ LINEBK นั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ใช้งานทะลุ หนึ่ง ล้านรายแล้วนะฮะ ภายในระระยะเวลา สอง เดือนเท่านั้นเองนะฮะ ก็ตอกย้ำนะฮะที่ว่าเป็นบริการทางการเงินที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้บริการ ทางการเงินนะฮะในยุคดิจิทัลนี้นะฮะ ด้วยการมอบประสบการณ์ทางการเงินเนี่ยในรูปแบบ Social Banking ที่ง่าย สะดวก และรวดเร็วนะภายในแชทแอปเดียวนะฮะ สำหรับ LINEBK เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะฮะ เพราะว่าเป็นมีการตอบรับที่ดีเยี่ยมนะเกินความคาดหมายนะโดยภายในระยะเวลา สอง เดือนนะก็สามารถพิชิตเป้าหมายแรกคือมีการมีผู้ใช้งานนะฮะ LINEBK เนี่ยกว่า หนึ่ง ล้านรายนะฮะ ขณะที่ยอดทำยอดการทำธุรกรรมทางการเงินนะทะลุ หกพัน ล้านบาทนะฮะ และจากจำนวนลูกค้าดังกล่าวนะฮะมีลูกค้าที่ยื่นขอวงเงินนะฮะให้ยืมมากกว่า สองแสน รายต่อวันนะฮะ ซึ่งจากตัวเลขเนี่ยพบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่รับผู้ที่รับอนุมัตินะฮะวงเงินให้ยืมเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่เคยมีสินเชื่อกับที่อื่นมาก่อนนะฮะ สอดคล้องกับเป้าหมายนะของบริษัทที่อยากให้ LINE บี เค เนี่ยเป็นบริการทางการเงินที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ปลดล็อกข้อจำกัดให้กับผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำนะฮะและไม่มีสลิปเงินเดือน LINE บี เค เนี่ยนะฮะเราต้องเท้าความกันก่อนว่า LINE บี เค เนี่ยเกิดมาจากอะไรนะจริงๆแล้ว LINE บี เค เนี่ยเกิดจากความร่วมมือของธนาคาร Kasikorn ไทยนะฮะและก็ LINE นะฮะเพื่อประสานความเป็นผู้นำด้าน digital banking นะฮะของธนาคาร Kasikorn ไทยเข้ากับพลังของ LINE Social Platform นะฮะที่มีผู้ใช้งานมากกว่า สี่จุดเจ็ด ล้านคนนะฮะทำให้ LINE บี เค เนี่ยกลายเป็น Social Banking เต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทยนะฮะ นำเสนอบริการการเงินนะฮะที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะฮะและก็ตอบสนองความต้องการของ ทุกคนในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริงนะฮะ คุณผู้ชมฮะเรามาดูกันที่ข่าวนี้บ้างนะฮะเป็นข่าวของบริษัทเอ่อผลิตกล้องนะฮะที่ชื่อว่า Nikon นะฮะคือตอนนี้นะฮะบริษัท Nikon ที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้เผยผ่านสื่อว่าผู้ผลิตกล้อง Nikon เนี่ยนะฮะได้ตัดสินใจนะฮะยุติการผลิตในญี่ปุ่นนะฮะส่งผลให้เป็นการปิดฉากฐานการผลิตดั้งเดิมในญี่ปุ่นเนี่ยที่ยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Nikon นะมีฐานการผลิตหลักของกล้องถ่ายภาพเนี่ยในมีสองโรงงานนะฮะนั่นก็คือที่ญี่ปุ่นและอีกที่หนึ่งคือประเทศไทยของเรานี่เองนะฮะ สำหรับสาเหตุการยุบรวมนั้นนะฮะเหลือที่ไทยให้เป็นฐานการผลิตที่สำคัญนะแทนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีสาเหตุมาจากนโยบายการปรับลดต้นทุนนะของบริษัทนะท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้งานกล้องถ่ายภาพนะฮะรวมถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนั่นเองนะฮะ ทางนี้นะการโอนถ่ายฐานการผลิตนะฮะที่ญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทยนั้นนะฮะได้ทยอยเกิดขึ้นแล้วนะฮะในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะฮะนอกจากนี้นะการผลิตกล้องดิจิตอลรุ่นใหม่ๆนะฮะจะมีการย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทยภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ พาปิดท้ายวันนี้นะฮะเราพาไปดู ภาพของหนูน้อยฮะที่หัวเราะกับการฉีกกล่องฮะ คือเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะฮะ คือคุณแม่นี่แหละนะฮะได้ทำการรีไซเคิลนะกล่องนะโดยการฉีกกล่องเนี่ยแล้วเด็กก็หัวเราะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพนี้แล้วก็เราจะทิ้งเอ่อเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพนี้นะฮะแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะฮะพักกันสักครู่เนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาชมข่าวด่วนทันเหตุการณ์กันนะฮะเป็นข่าวในประเทศนะฮะเดี๋ยวเรา ปิดท้ายกันด้วยภาพนี้รายการโลก IT ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
That's it.